สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ข้ามเขา ไปยังถ้ำพญานครนะคะ อยู่บน อุทยานแห่งชาติ เขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ตอนนี้เราข้าม ลูกแรกกำลังจะสำเร็จ การเดินทางไปที่ถ้ำพญานครนะคะ เราจะต้องเดินทางข้าม เขาไปสองลูกนะคะ เป็นระยะทางประมาณ สองกิโลเมตรค่ะ
น่าจะอยู่แถวนี้แน่เลยเนี่ย เรือจอดอยู่เนี่ย
เออ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงจุดพักนะคะ เป็นจุดชมวิว
โอ้ยน้องเข็มไม่ใส่หมวกแม่มา
และเฮาก็เดินทาง มาจนฮอดแล้ว เพิ่นก็เขียนว่า สุขภาพของท่านยังแข็งแรงว่าสั้น โอ้ย
ได้ยังน้ำอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ
เนี่ยเรือมาเนี่ย
เขานั่งเรือแน่เลย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทางขึ้นถ้ำนะคะ มาเจอกับป้ายนี้ ท่านที่มี โรคประจำตัวพิจารณาก่อนขึ้น อันนี้คือบริการนวดแผนไทยนะคะ จากลูกชายณถ้ำพญานครค่ะ สวยงาม สมกับความเหนื่อยยาก ป้าแอลเร็วป้าแอล
ไปเดี๋ยวถ่ายรวมแป๊บนึงถ่ายตรงไหน
จะถ่ายตรงเนี้ยพี่
มามา เอาเอาไอ้ทำหน้าที่เร็ว ไอ้ถ่ายรวม
เก่งนะบรรยากาศตอนขากลับนะคะทุกท่านเรา เราเดินไม่ไหว นั่งเรือกลับ
มีลงทะเลแรงมาก
มีลงขึ้นลงทะเลแบบแรงมากๆ
เดินหน้าแต่อุ่นเราเลย